เป็นการประคบที่ซอกซอนได้ดีมากๆเลย มันจะสามารถประคบแถวๆนี้ค่ะ ใกล้ๆจมูกได้แล้ว แห้งแล้วนะ เราสามารถแปะได้เลยนะคะ แปะได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ ยิ่งทาเร็วก็ยิ่งดีนะคะ
One, two, three.
Hello สวัสดีค่ะ ลีนเองนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง lynlleen falada นะคะ ลีนมีความยินดีมากเลยนะคะ ที่ได้ทำคลิปออกมาให้เพื่อนๆได้ดูนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะมีสาระหน่อยนะคะ เกี่ยวกับการทำศัลยกรรมนี่แหละ สิ่งที่จำเป็นที่จะต้องมีก่อนที่จะไปทำศัลยกรรม มีอะไรบ้างนะคะ เรามา checklist กันไปเป็นข้อๆเลยนะสำหรับคนที่ยังไม่เคยทำศัลยกรรมเลยเนี่ยได้ดูคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆมากๆเลยนะคะ เพราะว่าการที่ไปทำศัลยกรรมครั้งแรกเนี่ยบางทีก็อาจจะไม่มีใครให้บอกให้ถามอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเนี่ยแหละค่ะดูคลิปดีถามลีนได้ค่ะเดี๋ยวลีนจะบอกทุกอย่างเลยค่ะแล้วก็สาวๆสวยๆหนุ่มๆคนไหนยังไม่ได้กด subscribe ช่องลีนนะคะลีนฝากกด subscribe กดกระดิ่งไว้ที่ช่องลีนด้วยนะคะ เจลประคบเย็นค่ะ หน้าตาแบบนี้นะคะ สามารถประคบเย็นได้ด้วยแล้วก็ร้อนได้ด้วยนะ พอเราเอาไปแช่ตู้เย็นไว้เนี่ยมันก็จะเย็น แต่ถ้าเกิดเราอยากประคบอุ่นก็สามารถนำมาแช่น้ำร้อนได้ให้มันมีความอุ่นเป็นประคบอุ่นต่ออะไรอย่างนี้ได้เนาะ ทุกคนควรจะมีแบบนี้นะคะ แล้วก็ลีนแนะนำว่าควรจะมี2อัน มันจะดีในการสลับกันใช้งานเนาะ เพราะว่าหลังจากที่เราทำศัลยกรรมมาแล้วเนี่ย 48 ชั่วโมงแรกเราจำเป็นที่จะต้องประคบเย็นไว้ตลอดนะคะ ยิ่งประคบเย็นเร็วเท่าไหร่นะ ก็ยิ่งจะดีกับความบวมทำให้บวมน้อย ลดบวมได้เร็วนะคะ แล้วก็บรรเทาอาการปวดเจ็บบริเวณนั้นของเราได้ด้วยนะ ส่วนใครที่ยังหาไม่ทันนะคะ จริงๆเลยสามารถประดิษฐ์ได้เหมือนกันนะคะ นี่เลยค่ะ แบบนี้นะคะ เอาถุงซิปนะใส่น้ำแล้วก็แช่ช่องฟรีซไว้นะคะทำได้หลายๆอันเลยนะ สามารถประคบแบบ เข้าที่เล็กๆอย่างเงี้ยได้ดีด้วยนะ แบบนี้อีกแบบหนึ่งที่ลิน คิดเองนะคะ เป็นการประคบที่ซอกซอนได้ดีมากๆเลย นั่นก็คือปีโป้จ้าทุกคน ปีโป้ที่เป็นอันเล็กๆอะค่ะ ก็คือตอนนั้นอะ หาไม่ได้ แล้วก็แบบลองเอาปีโป้อะมันจะสามารถประคบแถวๆเนี้ยค่ะ ใกล้ๆจมูกได้ แล้วก็คือนั่งดูทีวี แล้วก็แบบประคบ เล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ ใช้ปีโป้ประคบได้ คือเป็นอะไรที่ลินคิดเองนะคะ อันนี้แล้วก็ดีมากเลยแนะนำไปหลายคนแล้วนะ ก็มีคนทำตามด้วยนะคะ ปีโป้ก็สามารถเอามาประคบเย็นแถวๆนี้ได้นะ เวลาที่เราเสริมจมูก แต่ว่าก็ต้องระมัดระวังอย่าให้โดนจมูกนะคะ และสิ่งที่ต้องมีอีกอันนึงนี่เลยค่ะ หมอนรองคอค่ะ เพราะว่าการที่เราไปทำศัลยกรรมมาเนี่ย ควรที่จะนอนหัวสูงๆเข้าไว้นะคะ ยิ่งนอนหัวสูงเท่าไหร่ยิ่งดีนะคะ การที่เรานอนราบเนี่ยมีโอกาสที่มันจะทำให้แผลของเราเนี่ยบนใบหน้าเนี่ยมันบวมมากขึ้นนะคะ คือลินเคยนั่งหลับประมาณ7วัน ก็คือต้องมีตัวนี้ล็อกคอไว้แล้วก็แบบนั่งหลับนะคะ คือตอนนั้นลินทำจมูกแบบโอเพนเนาะ ก็คือทรมานมากจริงๆ ไม่ได้ทรมานตรงแผลอะไรเลย แต่ว่าทรมานกับการนอนนี่แหละค่ะ แล้วก็เสริมหน้าอกเหมือนกัน เสริมหน้าอกเนี่ยเราจะต้องแบบกึ่งนั่งกึ่งนอนอะไรเงี้ย ตัวนี้จำเป็นมากๆเลยนะคะ ที่จะแบบมาช่วยล็อกคอเรานะคะ สามารถหาซื้อได้ทั่วไปเลยนะคะ ตามห้างตามใน Shopee ออนไลน์ก็มีนะคะ แต่ว่าที่ลินอยากจะแนะนำจริงๆเลยก็คือหมอนรองคอที่ร้านมินิโซนะคะ คือวัสดุของเขาอ่ะดีมากแน่นมากแล้วไม่ทำให้เราปวดคอเขาล็อกคอดีมากนะคะ แต่อันนี้ก็คือเอาอันที่มีอยู่ในบ้านมานะคะ ไอตัวมินิโซมันอยู่ในรถนะลินก็เอามาเป็นตัวอย่างเนาะน่ารักดีนะคะ แต่เอาจริงๆถ้าทำศัลยกรรมใส่แบบนี้ก็ไม่ไหวนะมันอึดอัด อันนี้เอามาใส่น่ารักน่ารักเฉยๆนะ ตัว support ต่างๆค่ะ อย่างเช่นผ้ารัดหน้า bra support หรือว่าตัว support แขนขาในกรณีที่ดูดไขมันแขนขาหรือว่าลำตัวนะคะ หน้าท้องอะไรเงี้ย คือจำเป็นจะต้องใส่หลังจากที่เราดูดไขมันเนาะ คนที่ดูดไขมันเหนียงเหมือนกันนะคะ ดูดไขมันหน้าอย่างเงี้ยจำเป็นจะต้องใส่ผ้ารัดหน้าตัว support นะคะ บางที่เนี่ยเขาก็จะมีให้เป็นบริการหลังการขายเนาะหรือว่าอาจจะมีขายที่คลินิก อันนี้ก็แนะนำว่าให้สอบถามที่คลินิกก่อนนะคะ ว่ามีหรือเปล่ามีให้ไหมหรือว่าจะต้องซื้ออะไรเงี้ยเนาะก็เตรียมไว้นะคะ อย่างลีนเนี่ยทำโครงหน้าลีนก็ซื้อผ้ารัดหน้าเตรียมไว้เหมือนกันนะคะ 2-3 แบบนะ ก็เนี่ยค่ะเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูรัดอย่างเงี้ยเราต้องรัดอย่างเงี้ย1 เดือนนะคะ ก็คือทรมานมากนะต้องรัดตอนนอนด้วยนะแล้วก็คนที่ทำหน้าอกเนี่ยก็จำเป็นจะต้องใส่นะคะ แต่บางที่ก็อาจจะไม่ให้ใส่ก็ต้องสอบถามคุณหมอที่ทำให้เราอีกทีหนึ่งเนาะแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่จำเป็นจะต้องเตรียมค่ะ ทุกคนเตรียมไว้ก่อนก็คือดีค่ะ ยาลดรอยแผลเป็นแล้วก็เจลแปะลดรอยแผลเป็นค่ะ บางคนนะคะทำหน้าอกนะ ก็คือจะกรีดตรงใต้ราวนมนะคะ อันนี้หลังจากที่ทำไปแล้วเนี่ย แน่นอนค่ะว่ามันจะมีแผลให้เราเห็นนะคะ อันนี้ควรจะเตรียมไว้ทาหลังจากที่แผลตกสะเก็ดแล้วนะคะ ยิ่งทาเร็วก็ดีนะ ก็คือเราจะให้มันช่วยสมานนะคะ ในตัวพวกนี้มันจะมีพวกวิตามินอะไรที่ช่วยสมานแผลนะคะ อันนี้คือลีนซื้อทุกยี่ห้อเลยนะ แต่ว่าลีนหาเจอแค่นี้นะคะ ที่เหลือคือลูกเอาไปซ่อนนะคะ เจอมาแค่นี้ก็เลยเอามาเป็นตัวอย่างแค่นี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นรูปเจลแปะให้นะคะ มียี่ห้อที่ลีนแนะนำด้วยนะ ตัวนี้คือหลังจากที่แผลเนี่ย แห้งแล้วนะ เราสามารถแปะได้เลยนะคะ แปะได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะลีนเอามาแปะแผลผ่าคลอดด้วยนะ แผลใต้ราวนมเนี่ยก็ควรแนะนำว่าแปะก็จะดีนะคะ แต่ส่วนตัวลีนเนี่ยทำหน้าอกแผลที่รักแร้เนาะ มันก็จะไม่สามารถแปะได้ อันนี้ก็จะต้องอาศัยทายาหรือว่าฉีดส่วนใหญ่ก็จะเป็นฉีดคีรอยด์นะคะ แต่ว่าลินพูดรวมๆในเคสที่คนที่กำลังจะทำหน้าอกแผลใต้ราวนมเนาะ ตาสองชั้นก็เหมือนกันค่ะ เรากรีดยาวกรีดสั้นมาบางทีมันมีแผลให้เห็นเนาะจำเป็นที่จะต้องทายารักษาแผลเป็นนะคะ ยิ่งทาเร็วก็ยิ่งดีนะคะ เนี่ยต้องมีจริงๆค่ะ ต้องมีทุกบ้านเตรียมไว้เลยนะคะทุกคน สำลีก้านไม้แล้วก็ cotton bud ค่ะ นี่จำเป็นมากๆเลยนะคะ ที่ใช้ในการล้างแผลอย่างเช่นคนที่ทำปาก เนาะคนที่ทำปากแล้วก็คนที่ต้องล้างแผลบริเวณนี้ค่ะจมูกอะไรอย่างเงี้ยตาจำเป็นที่จะต้องมี cotton bud นะคะ ซื้อที่วัตสันหัวแบบนี้นะคะ หัวแหลมๆแบบเนี้ยมันก็จะดีนะ แบบนี้คือมันจะไม่มีเศษของ cotton อะแบบยุ่ยออกมาหรือว่ามันจะไม่เปื่อยเร็วนะคะ เวลาที่โดนน้ำเกลือหรืออะไรเนี่ยแบบนี้เขาจะแข็งแรงนี่แนะนำแบบนี้นะคะ แล้วก็อีกอันนึงเลยที่ อยากจะแนะนำเหมือนกันก็คือสำลีก้านไม้แบบนี้นะ เนี่ยอันนี้สามารถหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะจ๊ะ แบบนี้นะ หัวมันจะเป็นอย่างนี้ เราแต้มยาแต้มน้ำเกลือมาล้างแผลเนี่ยง่ายมากเลยนะคะ เวลาเราล้างแผลตอนทำปากนะคะ หรือว่าเราแต้มยามาเนี่ยคือปลายมันจะจับถนัดมือมากๆเลยนะ แล้วก็ใช้งานง่ายนะคะ หรือว่าหากใครที่ไม่ได้ซื้อที่เซเว่นอีเลฟเว่นสามารถซื้อห่อใหญ่ๆได้เลยที่ร้านขายยามีขายนะคะลินบางทีลินก็ไปซื้อห่อใหญ่ๆมาเลยนะ ไม่แพงค่ะไม่แพง แนะนำว่าเป็นไซส์อันนี้น่าจะไซส์ M นะคะไซส์ M M กับ S นะคะกำลังดีแต่ถ้าไซส์ L มันจะใหญ่เกินนะคะ แบบนี้เขาจะ sterile มาแล้วนะ คือเขาจะฆ่าเชื้อมาแล้วผ่านการฆ่าเชื้อก็คือดีนะคะ ต้องมีจริงค่ะ ผ้าก๊อซแล้วก็เทปปิดแผลค่ะ อันนี้ก็เผื่อไว้นะคะ ในยามจำเป็นจริงๆค่ะ มีติดบ้านไว้ก็ดีนะคะ เผื่อว่าแผลเราเนี่ยเกิดมีเลือดซึมนะลินไม่แนะนำว่าให้เอาสำลีซับนะคะ เพราะว่าตัวสำลีเนี่ยมันก็จะติดแผลของเราไปด้วยทำให้เกิดการอาจจะเสี่ยงการติดเชื้อได้นะคะ ถ้าเราใช้ผ้าก๊อซตัวนี้นะ แบบนี้ซับเลือดไว้นะคะ หรือว่าซับแผลเราไว้เนี่ยตัวนี้มันจะดีมันจะไม่ติดแผลเรานะจ๊ะ แล้วก็แบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกาวติดเนาะ หาซื้อง่ายค่ะ เซเว่นอีเลฟเว่นก็มีร้านขายยาทั่วไปก็มีจ้ะ แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยจำเป็นต้องมีนั่นก็คือนี่เลยน้ำเกลือล้างแผลนะคะ เราเอาไว้ล้างแผลเนาะ ก็ลินจะมีแนะนำ2แบบนะคะ แบบขวดใหญ่ๆแบบนี้นะคะ แล้วก็แบบอ้าวผิดด้าน <laughs> แบบนี้นะ เป็นแบบเล็กๆที่ใช้แล้วทิ้งนะ ลินจะมาบอกเลยว่าแบบนี้มันสะดวกกับเรายังไงนะคะ มันพกพาใส่กระเป๋าได้ง่าย บางเคสนะที่จำเป็นที่จะต้องล้างแผลวันละหลายๆครั้งนะคะ พกตัวเนี้ยใส่กระเป๋าอ่ะใช้ง่ายมากเลย แล้วก็เบาด้วย เราไม่จำเป็นจะต้องไปพกน้ำเกลือขวดใหญ่ๆเนาะ เนี่ย อย่างเช่นยกตัวอย่างคือลินทำยกมุมปากใช่ไหมคะ ก็คือเราจะต้องหรือว่าคนที่ทำปากเนาะ จะต้องล้างแผลทุกครั้งที่กินอาหารอย่างเงี้ย แล้วบางทีแบบลินไปกินข้าวนอกบ้านถูกไหมคะ แล้วก็พกตัวนี้แล้วก็ cotton bud เนี่ยใส่กระเป๋าไปเลยนะคะ ใช้แล้วทิ้งนะ แบบนี้ก็จะสะดวกสบายนะคะ ส่วนแบบนี้เราก็เอาตั้งไว้ที่บ้าน <laughs> นะคะ ก็ใช้ได้นานเหมือนกันนะคะ หาซื้อได้ทั่วไปหาซื้อได้ง่ายค่ะ ตัวสุดท้ายค่ะจะมีก็ได้หรือว่าไม่มีก็ได้นะคะ นี่หน้ากากนะคะ เอาไว้ปกปิดใบหน้าของเรานะ คือบางคนทำศัลยกรรมมาก็ไม่ออกบ้านเลยก็มีแต่ว่าบางคนจำเป็นที่จะต้องออกไปทำธุระข้างนอกไปเซเว่นอีเลฟเว่นไปซื้อของไปโน่นนี่นั่นก็ต้องใส่นี่เลยค่ะหน้ากากไว้ปิดหน้าเนาะปิดหน้าปิดตาไม่ให้คนอื่นรู้ว่าแบบฉันบวมฉันช้ำยังไงนะคะนอกจากมันจะปกปิดความช้ำความบวมของเราไม่ให้คนอื่นเห็นแล้วเนี่ยนะคะ มันก็ยังป้องกันพวกฝุ่นต่างๆที่จะมาโดนแผลผ่าตัดของเราด้วยเนาะ อย่างเช่นคนทำจมูกทำปากอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ส่วนคนที่ทำตานะคะ ก็ใส่แว่นด้วยนะ ใส่แว่นกันแดดอะไรอย่างเงี้ยเวลาออกไปข้างนอกนะคะ เพราะว่าฝุ่นละอองต่างๆนานาเชื้อโรคเนี่ยมันอาจจะมาทำให้แผลของเราเนี่ยติดเชื้อได้นะคะ ก็ถ้าเกิดทำศัลยกรรมออกไปข้างนอกก็ใส่แมสผ้าใส่แมสแบบนี้ก็ดีนะคะหมดแล้วค่ะ สิ่งที่จำเป็นที่จะต้องมีก่อนที่จะไปทำศัลยกรรมนะคะ ทั้งหมดลินรวบรวมมาไว้ให้ในคลิปนี้แล้วนะคะ หวังว่าทุกๆคนจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้แล้วก็จะชอบคลิปนี้นะคะ ยังไงลินฝากกดไลค์คนละ1ไลค์1ดวงใจไว้ให้ลินด้วยนะคะ และนอกเหนือจากนี้นะคะ เพื่อนๆมีสิ่งของที่จำเป็นที่จะต้องมีก่อนไปทำศัลยกรรมอะไรบ้างนะคะ คอมเมนต์บอกลินใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ ลินอยากรู้ว่ามีอะไรนอกเหนือจากนี้บ้าง ส่วนที่ลินรวบรวมมาก็เป็นสิ่งที่จำเป็นแล้วนะคะ ลินก็ไม่แน่ใจว่ามีอะไรขาดตกบกพร่องไปหรือเปล่านะคะ บอกลินด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ลินก็ขอตัวไปแล้วนะคะ ขอปิดคลิปเพียงแค่นี้จ้า เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย